งานชั้นล่างครับ งานสี งานฝ้าห้องครัว งานประตูห้องครัว งานฝ้า ทีบาร์ งานประตูห้องน้ำ งานสุขภัณฑ์ครับ พวกสายยูสายฉีด ฝักบัว งานฝ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้คงแห้งเพราะมีคนฉีด <laughs> มีรอยน้ำ
แล้วก็ไฟข้างหน้า
สีมีราคาก็โอเคอยู่
สีสวยเลย
สีเขาเป็น
เดี๋ยวตรงนี้ติดให้ ติดผ้าม่านให้ เดี๋ยววานช่างติดให้
สว่างนิดหน่อยปวดตา
แต่ไฟอยากมืดนิดนึงครับ ถ้าเป็นไปได้ก็เปลี่ยนไฟ ไฟไม่พอ
เปลี่ยนไฟเพิ่มไฟเฉย
ประตูซ่อมให้ อันนี้ซ่อมให้ ส่วนสี อันนี้ยังไม่แห้ง เดี๋ยวมาเก็บให้วันหลังครับ
ยังไม่แห้ง
ยังไม่แห้ง เดี๋ยววันหลังมาเก็บให้ครับ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้
ต่อข้างในเนี่ยผมไม่ได้ทา ทาแค่เฉพาะข้างใน
ครับ
จะได้เห็นกลมๆ
โอเค สียังไม่แห้ง เดี๋ยวมาเก็บให้ใหม่ครับ ยังเป็นรอยเป็นอะไรอยู่ เดี๋ยววันหลังมาเก็บ วันนี้คงไม่ไหวแล้ว เพราะสีไม่แห้ง เดี๋ยววานช่างเขาแตกเหรอ
เปล่าครับ เขาขอ
วานเก็บ เดี๋ยววานช่างเขาเก็บผ้าม่านให้ ความเรียบร้อย ผมทาสีติดผ้าม่าน เดี๋ยวผมได้ติดแอร์ให้นะครับ แอร์ซื้อเองนะครับ ยังไม่แห้ง ประตูไปจับทำไม ช่างหวิน <laughs> ช่างหวินไปจับแล้วประตูยังไม่แห้ง สีติดมือ
เอาสีมาแต้มใหม่นะ ผมไม่รู้ว่าทาสี โอ้ตาย
สียังไม่แห้ง โอ้ อะไร อันนั้นทิ้ง
สีโอ๊คจะทาไหม โอ๊คทาไหม
ไม่ได้ทา ไม่ได้ทา ไม่ได้ทาสีโอ๊ค ไม่ได้เก็บ ประตูไม่ได้เก็บ
เก็บห้องน้ำ
ใช่ ห้องน้ำได้เก็บให้ใหม่ เดี๋ยวมาทาสีใหม่ไม่แห้ง สีแห้งไม่ทัน เวลาหมด
อันนี้ต้องมาทาสี
เวลาหมด เดี๋ยวมาเก็บ เดี๋ยวมาเก็บ นี่เก็บแผลนี่ไง
เนี่ย
แผลที่มันขี้เหร่นะเก็บให้แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวสีไม่แห้งวันนี้ กลับก่อน เดี๋ยววันหลังมาเก็บให้ งานเรียบร้อย ข้างบนสุขภัณฑ์ไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพราะสุขภัณฑ์เหมือนเดิมใช้ได้ ไม่ได้เปลี่ยน เปลี่ยนแต่สุขภัณฑ์ข้างล่าง
มี
ลูกสายอะไรต่างๆไงช่าง ประกบกันไม่ได้ ได้สิ เข้าอยู่
ไม่ได้
โอเค
มันจะมีของ
เรียบร้อย ครับ สีสวยงามมาก เงาเนียน โอเค
ไฟสว่างเหมือนห้องนี้
คนละสีกัน
ครับ แค่หวังมันน้อย
นะตัวนี้มันลอง เฮ้ย จะไม่เคยดู
ไฟห้องนี้ไม่ค่อยสว่างนะครับ เป็นไปได้เปลี่ยนใหม่เลย
เปิดไฟขึ้นมา
เปลี่ยนบัตรเยอะๆ เป็น LED
แล้วก็เปิด
โอเคครับ เท่านี้นะครับ